จะเอาอะไรกันลูกจะเอาอะไรกันหานั่งรอจะเอาอะไรกัน มาเต็มเลยแม่เข้ามาดูสิเนี่ย เอ้าพออย่าทำน้องลูก แม่เข้ามาดูสิ นี่ลูกแม่นะเนี่ย พวกหนูคือลูกแม่นะเนี่ยลูกแม่เนี่ยลูกในไส้เลยเนี่ย เออ ลูกในไส้ของแม่เลยเนี่ย ใช่ไหม เอ้า เทาๆไปเข้าห้องไปเข้าห้องไปเทาๆ เฝ้ารอแม่ ลูกๆแม่ไปอยู่ทำงานอยู่ข้างล่างหรือแม่ไปทำอย่างอื่นอยู่ข้างล่าง พอเวลาขึ้นมาพวกเขาก็จะเข้ามา นั่งกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ถ้าแม่นั่งอยู่ด้วยสักพักหนึ่งพวกเขาก็จะทยอยหนีกันไปไปเล่นตามภาษาเขานะคะ แรกๆก็จะมา มารุมล้อมแม่ก่อน มาหาแม่ก่อนแรกๆเขาจะมาใกล้ๆแม่ เนี่ย เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งถ้าแม่ นั่งลงแล้วก็อยู่เขาสักพักหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็จะทยอยหนีกันไปนะคะ ชีวิตพวกหนูมีแต่แม่คนเดียว ได้ยินเสียงแม่ขึ้นมาเนี่ยอุ้ยดีใจกันมากเลย ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่เหมือนกันหมดเลย เป็นเหมือนกันหมดเสียงตัวเล็กเรียกแล้ว เสียงสามสายเรียกแล้ว ดูนะเบาๆลูกเบาๆ <laughs> เบาๆเออ ทำไผ่ทองเบาๆลูกดวงเด่นดวงเด่นเล่นแรง ดวงเด่นเล่นแรงนะลูกเล่นเบาๆนะครับ ใครเรียกแล้วเรียกแล้วไปดูซิไปดูซิเขาเรียกทำไม โอ้โหเรียกทำไม เรียกทำไมลูกฮะ หนูหนูทั้งหลาย รู้จักเรียกแล้วนะคะเนี่ยเก่งมากๆเลยเขาอ่ะ ได้ยินเสียงแม่เป็นไม่ได้เลยรู้มากอ่ะหน้าตาบ้องแบ้ว ไอตัวเล็กนี่ก็เริ่มโตแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวเข้าไปป้อนยา เดี๋ยวเข้าไปป้อนยาก้างปลานะ ป้อนยาก้างปลานะลูกเออ ดูสิน่ะน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะอีกคนหนึ่ง อ่ะคนนี้ก็ตามมาอีกแล้วไปไหนแล้วป้อนยาเรียบร้อยแล้ว ป้อนยาเรียบร้อยแล้ว <laughs> มีมีการถือได้ถือยาออกมาด้วยก็มีโอ้ยลูกเอ้ย รู้มากจริงๆนี่ก็ตามเฝ้ากัน ดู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  ถ้าทุกคนได้เห็นของของจริงนะคะเขาแบบเขาเต็มไปหมดเลยนะคะ จะไม่เต็มให้ได้ยังไงเนาะตั้งแปดสิบสองชีวิตจะไม่เต็มได้ยังไง เต็มบ้านไปหมดนะคะ แปดสิบสองชีวิต เยอะมากๆเลย เยอะจริงๆ เลี้ยงได้ยังไงเนี่ย แม่เลี้ยงลูกได้ยังไงตั้งแปดสิบสองชีวิตลูกเอ้ยหมาอีกสิบ เก้าสิบสองเก้าสิบสามชีวิตแล้วเนี่ยลูก ชินจังชินจังเดินเก่งมากเลยลูกเก่งมากๆเลยชินจัง ชินจังเอ้ยแน่แม่แก้วตานี่ หลานน้อยจะเดินมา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 ชินจังมา ชินจังมาหาแม่มาจังมา ชินจังเดินมาแน่แม่แก้วตา มามามาลูกมามาไผ่ทองมาโอ้ยเก่งจังลูกไผ่ทองเก่งมากอ่ะชินจังเดินโชว์หน่อยไม่ได้ได้ว่าเนี่ยเดินดีขึ้นเยอะแล้วนะคะนี่เดินดีขึ้นเยอะแล้วนี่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  นี่พ่อแม่ได้ไม่ได้ดูนานแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูชินจังเดินนานแล้วเนี่ยเดินมาลูกเดินมา เดินมาเร็วชินจังมาหาแม่ ชินจังตัวใหญ่มากแล้วนะคะเนี่ยหลังแอนเลย ชินจังหลังแอนเลย เดินได้ดีแล้วนะคะ หลังแอนเลย แม่ถั่วพูไปไหนอ้าวถั่วพูอยู่นี่เอง นี่นั่งสบายใจอยู่นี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 ่ เออเหอะนั่งขอบตาดำอยู่นี่เองเหรอลูก แม่ถั่วพู ขอบตาดำเหรอลูกเหรอลืมตาหรือเปล่านั่นน่ะเราอะฮะ อ่ะพี่ต้มก็มา พี่ต้มก็มาพี่ต้มต้มครับ ต้ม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 เอ้ย พี่ต้ม หมูหรือแมวต้ม <laughs> ดูแม่ถั่วพูเดี๋ยวนี้เขาไปได้ทั่วแล้วนะคะ เขาก็มีกลัวบ้างแต่ว่าเรายังพออยู่ใกล้เข้าใกล้เขาได้นะคะ มีกลัว สบายนะลูกแม่ถั่วพูอ่ะ โอ๊ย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 อะไรกันอะไรกันอะไรกันอ่ะอ่ะ อะไรกัน หืม ทำไมกัน เดี๋ยวบุญส่งก็ต้องทำหมันแล้วนะลูกบุญส่งโตพร้อมที่ทำหมันแล้วนะไข่เบ้อเร่อเลย พร้อมที่ทำหมันแล้วนะลูก มาแล้วลุงปุ้นมาแล้วลุงปุ้นก็มา ทยอยกันมาทีละคนสองคน ทยอยกันมา น้องเพชร น้องเพชรอย่าเกเรนะลูกเพชรอ่ะเพชรห้ามเกเรนะ ข้าวเหนียวด้วยไม่ต้องเกเรนะลูกเหนียวอ่ะ ตะวัน นี่ใครตะวันอ๋อไม่ใช่ตะวัน โอ้ยดูตัวใหญ่มากเลยปลาทูตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตะวันน่าจะอยู่ข้างนอกหรือเปล่า ตัวใหญ่มากปลาทูอ่ะ หน้าเขาจะเข้มกว่าตะวัน และหางเขาจะขอดตะวันนี่หางจะไม่ขอด เอ้ย เออตะวันหางจะไม่ขอดใช่ใช่ตะวันหางจะไม่ขอดปลาทูหางขอดนะคะ แล้วหน้าหน้าปลาทูจะเข้มกว่าตะวัน บางทีเรียกลูกหลงหลงลืมลืมชื่อลูกเนาะอย่าว่ากันนะคะเพราะแม่เกียงก็แก่แล้ว <laughs> คำพูดอาจจะเลอะเลือนบ้างหลงหลงลืมลืมพูดแบบ ผิดผิดถูกถูกกันนะคะ อะไรกันอะไรกันฮะทำไม ทำไมสแตมอยู่ในห้องนี่ พวกที่อยู่ในห้องก็ อยู่ไป อืมจะพูดคำไหน <laughs> ในห้องก็อยู่ไป นี่ก็ตามแม่ตามแม่เนี่ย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 คนนี้ตามแม่นะคะ อ่ะแม่ขึ้นให้แม่ขึ้นให้อ่าจะนั่งจะนั่ง อ่ะ อ่ะนั่ง อ่ะนั่งเลยนั่ง ข้างล่างมีฉี่ ไม่ใช่ในในที่นั่งในฉี่นะคะข้างล่างมีฉี่ก็ฉี่ใส่ อืม ส่วนหนึ่งของบ้าน มาทางนี้มามาทางนี้มาทางนี้ลูกมามาทางนี้มา นี่ส่วนหนึ่งของบ้านนะคะ ในห้องนอกห้อง แล้วก็ห้องของข้าวตัง ห้องของข้าวตังก็เต็มก็เยอะไปหมดเลย มานี่มานี่มาชินจังมามาทางนี้มาเดินมาหน่อยลูกมา ชินจังเดินโชว์มาหน่อยเร็ว เดินโชว์มา ชินจังครับ มาหาแม่ลูกเขาจะเล่นวงล้อเขาจะเล่นวงล้อ ไม่รู้เจ้าของวงล้อจะห่วงหรือเปล่าเจ้าของล้อก็คือดวงดีนะคะเนี่ยนั่งนั่งอยู่ตรงนี้รับเล็บอยู่เนี่ย ดวงดีเป็นเจ้าของวงล้อ ดูกันเพลินๆเลยนะคะ <laughs> จะทำคลิปแปดนาทีขึ้นไปนะคะให้พ่อพ่อแม่ได้ดูกันเพลินๆเลย ดูกัน ความน่ารักของน้องๆนะคะชินจังไม่เดินมาแล้ว งั้นคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะอย่าทำน้องอย่าทำน้อง อย่าทำชินจัง